สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประเทศไทย เอฟ ซี ในช่องมาทานแกงเผ็ดมะละกอใส่ใบชะพูกับครัวไทยนะคะ แล้วก็มีต้มจืดตำลึงไข่น้ำและลูกชิ้นปลากายเล็กๆนะคะ น่าทานมากนะคะ อาหารเช้าครัวไทยวันนี้นะคะ แล้วก็มีมะละกอยักษ์ค่ะ ที่ที่ครัวไทยถ่ายวันนั้นวันนี้สุกแล้วนะคะ อันนี้ส่วนเดียวนะคะ ได้หนึ่งจานทั้งหมดมีสี่ส่วนนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ หวานกรอบนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของครัวไทย แล้วก็มี แกงเผ็ด ครัวไทยตำน้ำพริกเองนะคะ แล้วก็ใส่ ใบ ใส่ใบชะพูบ้านครัวไทย แล้วก็มะละกอนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ น่าทานมากนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ครัวไทยจะทำอาหารคลีนนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ ใส่ พริกสดลงไปด้วยค่ะ หั่นเป็น เล็กๆนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของครัวไทยนะคะ แล้วก็ต้มจืด ลูกชิ้นปลากายนะคะ ใส่ตำลึง ใส่ถั่วงอกนะคะ ใส่ไข่นะคะ อันนี้นะคะ ลูกชิ้นเล็กๆหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ชิ้นปลากายจมอยู่ในนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ ลูกชิ้นปลากายน่าทานมากค่ะ ครัวไทยทานอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็มีผักในสวนนะคะ ซื้อก็ไข่กับลูกชิ้นปลากายเท่านั้นนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประเทศไทยมาทานกันนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยตอบคอมเมนต์ช้านิดนึง แต่ครัวไทยอยากตอบทุกท่านนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะละกอยักษ์ วันนั้นที่ครัวไทยถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ส่วนเดียวนะคะ มีทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ หวานกรอบมากเลยค่ะ มาทานกันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี มาทานกับครัวไทยนะคะ อันนี้ก็แกงเผ็ดนะคะ น้ำพริกตำเองนะคะ มะละกอใส่ ใบชะพูใส่ไข่นะคะ ไม่ใส่น้ำมัน เป็นอาหารคลีนนะคะ ครัวไทยจะเป็นทำอาหารคลีนนะคะ จะใส่แค่รสดีตัดน้ำตาลนิดเดียวนะคะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แค่นั้นนะคะ ก็ต้มจืดก็เหมือนกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตำลึงก็เก็บที่บ้านนะคะ ก็ซื้อถั่วงอก ซื้อไข่ลูกชิ้นปลากายนะคะ นี่ต้มจืดตอนเช้าอาหารของครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ขอให้ซีมาทานกับครัวไทยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ มาทานกันนะคะ อันนี้ก็เป็นมะละกอยักษ์ของครัวไทยนะคะ ตอนนี้ก็สุกลงแล้วกรอบมากเลยค่ะ อันนี้ส่วนเดียวทั้งหมดมีสี่ส่วน